พบกันอีกครั้งนะครับกับ Smart Life Technology Channel นะครับ พบกับผมนะฮะธีระผู้จัดการฝ่ายขายบริษัท Smart Life Technology นะครับ ซึ่งคลิปในวันนี้ที่เราจะแนะนำนะฮะก็คือเป็นการแนะนำอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ใหม่นะฮะที่ Smart Life ให้บริการกับตลาดธุรกิจบริการหรือ Hospitality นะครับ ก็คือ idsnext นะครับ เนื้อหาเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมกันนะครับ ก็ idsnext นะฮะก็เป็นโปรแกรมด้าน Enterprise Hospitality นะครับที่เป็นอีกหนึ่งโปรแกรมที่ Smart Life เป็นพันธมิตรด้วยกัน ซึ่งปัจจุบัน Smart Life เป็น Brand Ambassador ของซอฟต์แวร์ PMS ที่ชื่อว่า idsnext นะครับ ซึ่ง Smart Life ที่แนะนำไปก่อนหน้านี้ก็จะมีซอฟต์แวร์ PMS ด้วยกัน สอง ตัวก็คือ hotelogix แล้วก็ Cloudbeds นะครับ ส่วนสำหรับตลาดที่เป็นของ Hospitality ที่เป็น Enterprise ก็จะแนะนำเป็นตัว Product ที่ชื่อว่า idsnext แทนนะครับ ตัว idsnext เนี่ยก็เป็นซอฟต์แวร์ที่ว่าเราเรียกว่า Enterprise Software นะครับ ซึ่งเขาจะอยู่ในตลาดที่เทียบเคียงกับเจ้าตลาดอยู่ในปัจจุบันก็คือ Protel นะครับ หรือว่าที่มีชื่อเสียงนะฮะเป็นอันดับหนึ่งก็คือตัว Micros หรือว่าเดี๋ยวบางที่อาจจะเรียกว่า Opera นะฮะ หรือว่าเดี๋ยวนี้บางคนอาจจะเรียกว่า Oracle Hospitality ในล่าสุดนะครับ ซึ่งเป็นโปรแกรมที่ครอบคลุมนะฮะในตลาดธุรกิจบริการโดยเฉพาะไม่ว่าจะเป็นงานโรงแรมนะครับ งานร้านอาหารนะครับ หรือว่างาน Leisure อี อาร์ พี ก็ได้ Leisure อี อาร์ พี หมายความหมายคือในธุรกิจบริการในการพักผ่อน เช่นรีสอร์ท สปา สนามกอล์ฟ สวนสนุก สถานที่จัดงานอย่างเงี้ย ก็ตัว ไอ ดี เอส ก็สามารถครอบคลุมในการให้บริการโดยบริหารการจัดการได้ครบวงจรนะครับ โอเค ส่วนเกี่ยวกับ ไอ ดี เอส ก็ไม่ใช่หน้าใหม่ที่มาจากไหนนะครับ ตัวนี้เขาอยู่ในตลาดที่เป็น Hospitality มานานนานละนะครับ ก็มีลูกค้าที่ใช้บริการอยู่ด้วยกันทั่วโลกเลยด้วยกันนะครับ ทุกทวีปทั่วโลกนะครับ แล้วก็จุดเด่นนะฮะของตัว idsnext นะครับ ก็ในปัจจุบันก็ยังเป็นซอฟต์แวร์อยู่เพียงไม่กี่ตัวในตลาดนะครับ ที่ยังให้บริการในลักษณะ on premise ได้นะฮะติดตั้งเครื่องเซิร์ฟเวอร์ณสำนักสำนักงานหรือณห้องเซิร์ฟเวอร์ณโรงแรมได้นะครับ ซอฟต์แวร์ส่วนใหญ่ในตลาดก็เริ่ม migrate เป็นลักษณะที่เป็น เอ่อ cloud software ซะส่วนใหญ่แล้วนะครับ แล้วก็เป็นตัวที่เป็น full stack อี อาร์ พี solution ก็คือ provide ครอบจักรวาลนะฮะ <laughs> ในในธุรกิจที่เป็น hospitality industry นะครับ แล้วก็สามารถให้ service กับลูกค้าทุกกลุ่มในตลาด hospitality อย่างที่แจ้งฮะก็คือ hotel ร้านอาหารนะฮะ แล้วก็ leisure property ก็พวกสนามกอล์ฟสวนสนุกนะครับ หรืออื่นๆบริการอื่นๆนะครับ แล้วก็ตัวนี้ได้รับความไว้วางใจจากแบรนด์ hotel chain ที่เป็น international นะครับ ในขณะที่ซอฟต์แวร์นะฮะก็สามารถรองรับการทำเรียกว่า multi property นะในในลักษณะที่เป็น hotel chain ต่างๆนะครับ แล้วก็อยู่ในตลาดนี้มามากกว่า สามสิบห้า ปีนะครับ โอเค นะครับ ด้านอื่นๆนะครับ โอ้ยขออภัยนะฮะ ก็สามารถเชื่อมต่อกับซอฟต์แวร์อื่นๆ หรือว่าเทคโนโลยี partner นะครับมากกว่า ร้อย เจ้านะครับ แล้วก็ตัว IDS เขาก็มีการลงทุนในการพัฒนา Innovation นะฮะ แล้วก็สามารถให้บริการได้แบบเจ็ดคูณยี่สิบสี่ นะครับ โดย ตัวตัวบริการตรงนี้ก็จะให้บริการโดย ทีม Support ไปโดยด้วยทีม IDS เองนะครับ แล้วก็ซอฟต์แวร์แน่นอนครับ รองรับเรื่องข้อมูลส่วนบุคคล จี ดี พี อาร์ Compliance นะครับ รวมถึงตัวบริษัท IDS เองได้รับการทำ Certify ตัว ไอ เอส โอ สองหมื่นเจ็ดพันหนึ่ง นะครับ ก็อันตัวนี้จะเรื่องการันตีความ น่าเชื่อถือของเขาได้นะครับ ลูกค้าส่วนใหญ่ของเขาก็จะเป็น hotel chain นะฮะ ก็มีหลากหลายนะครับ ทั้งทุกทวีปทั่วโลกอยู่แล้วนะครับ ในที่คุ้นๆในประเทศไทยก็อาจจะมี Wyndham นะครับ แล้วก็ Radisson อย่างเงี้ยนะครับ Minor อย่างเงี้ยนะครับ ที่มีใช้อยู่นะครับ โอเค นะครับ ก็ลักษณะตัว IDS เองเขาก็เป็น Cloud Solution ที่ว่าครอบคลุมนะฮะทำ Multi Property ได้ ติดตั้งบน Cloud ได้ ติดตั้ง On Premise ได้นะครับ ในขณะเดียวกันก็จุดเด่นของเขาก็คือจริงผมมองว่าเป็น On Premise นะครับ ซึ่งปกติเดี๋ยวนี้ซอฟต์แวร์ค่ายหลายๆต่างๆ เพื่อลดการ manage การดูแล แต่ในขณะที่ธุรกิจ Hospitality เนี่ยก็มีความ concern เรื่องข้อมูลต่างๆ ก็อยากจะเป็น On Premise ก็ IDS ก็จะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่กรณีที่ต้องการใช้งานลักษณะ On Premise นะครับ ก็อันนี้เป็นจะวันนี้จะเป็นการแนะนำแบบ overview นะครับ ในกรณีที่ ผู้สนใจท่านใดต้องการรับทราบข้อมูลที่เกี่ยวกับตัวโปรแกรม idsnext เพิ่มสามารถติดต่อมาที่ฝ่ายขายเราได้ นะครับ โอเคครับ เนื้อหาในวันนี้ที่เตรียมไว้ก็จะประมาณนี้นะครับ ยังไงก็เหมือนเดิมนะครับ ขอใช้คำเดิมเนาะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับพวกเราฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe Channel ของพวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ